สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิว Figure-Rise Standard Amplified Kaisergreymon ในที่สุดนะครับเขาก็ทำ Figure-Rise Standard ของ Digimon ภาคที่ผมชอบที่สุดนะครับผมก็เดินทางมาถึงภาคที่ 4 แล้วนั่นเองนะกับภาค Frontier ตัวนี้นั่นก็คือ Kaisergreymon นะครับเป็นร่างสุดยอดนะก่อนที่จะไปเป็นร่างสุดยอดของสุดยอดอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เป็นของตัวเอกนะครับคือ takuya นั่นเองนะครับผมก็เท่อะคือเห็น art หน้ากล่องแล้วแทบกรี๊ดนะครับหวังว่าจะไม่เทนะแล้วก็ทำตัวแมกนาการูโรมอนออกมานะครับแล้วก็ปิดฉากอย่าเรียกว่าปิดฉากจริงๆอยากให้ทำทุกตัวเนาะกับร่างสุดยอดสูงสุดนะครับก็คือซูซานโนมอนเนาะต้องรอรุนนะครับว่าจะทำกันไหมนะมาดู artwork หน้ากล่องนะครับจะมีโลโก้ของ Digimon Frontier อยู่ตรงนี้นะแล้วก็อันนี้จะเป็นลายของ Figure-Rise Standard Amplify นะครับผมก็จะมีความแหลมคมของตัว body นิดหน่อยนะครับผมไม่ได้เป็นตัว Figure-Rise Standard ธรรมดานะครับจาก bandai นัมโคแล้วก็ bandai ฟ้าเนาะชื่อตรงนี้เลย Kaisergreymon ตัวนี้เป็นงานพลาสติกประกอบนะครับผมเป็น plastic model kit เนาะเพื่อนๆจะต้องมาตัดออกจากแผงแล้วก็ประกอบเอาเองนะครับไม่ใช่งานสำเร็จรูปแต่อย่างใดเนาะ ด้านข้างกล่องนะครับก็จะเป็น pose ท่าเท่ๆของเจ้า Kaisergreymon นะครับผม ประมาณนี้เนาะอีกด้านนึงล่ะ ครับโอ้โดนกล้องขอไป นี่นะครับปั๊บ เพิ่งมาเลยนะวันที่19สิงหานะครับผมวันนี้ที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้20กว่านะก็10กว่าวันอยู่เหมือนกัน <laughs> โอเคด้านข้างก็ไม่มีอะไรแล้วเป็น art เดียวกับหน้ากล่องนะครับโฟกัสหน่อย art เดียวกัน ใช่ไหมใช่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ขั้นตอนการ unbox กันดีกว่ามาครับเดี๋ยวเรามา unbox กันแล้วก็เป็นการดูแผงนะครับผมว่าสีเป็นยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเป็นการ recheck ไปด้วยนะครับว่าแผงเนี่ยมีเอฟเฟกต์มีอะไรที่มันแบบชำรุดเสียหายหรือเปล่านะครับยังไงก็มาดูไปพร้อมกันเนาะ พร้อมยัง3 2 1พับ มาแล้วนะครับผม เหมือนจะไม่เยอะแต่ก็เยอะ ถุงแรกนะครับก็จะมีพวกสติกเกอร์นะครับผมแล้วก็มีไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น decal ปะเรียกอย่างนี้ปะ decal เนาะแล้วก็สีทองเนี่ยก็ เป็นทองโอเคนะ ไม่ได้แบบแย่นะครับ แต่ว่าถ้าใครมี skill ทำสีทำให้เป็นทอง metallic ได้นะ ผมว่ามันก็จะสวยกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวสีแดงก็เป็นแดงแดงเลย <laughs> อธิบายแดงไม่ถูกอ่ะ เห็นนะก็แดงอ่ะนะ อ่ะถุงแรกนะครับ ต่อไป เรามี2แผงเนาะ อันนี้แผงที่3ที่4นะครับ สีแดงเดียวกัน แล้วก็สีขาวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น part PC นะครับ เป็น5แผงแล้วนะ นี่ขาวประมาณนี้เนาะ แล้วก็แดงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ PC 5 อันนี้เป็น6กับ7นะครับ สีแดงเดิมเนาะ แล้วก็สีเทา สีดำเทานะครับ น่าจะเป็นส่วนเท้าไหม คิดว่าน่าจะเป็นเท้านะครับ แผงที่7 แล้วก็8กับ9นะครับ ทองเช่นกัน ทองกับเทาดำเทาเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแผง2อะไรเงี้ย เพราะมันแผงเหมือนกันเลยนะครับ หน้าตาเหมือนกัน 9 แล้ว 10 11 12 13 นะครับ อันนี้จะมีหลายสีหน่อย สีฟ้า สีน้ำเงิน อันนี้ออกจะม่วงๆหน่อย อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีทอง นะ เท่าไหร่เนี่ย <laughs> ลืมแล้วอะ <laughs> ความจำปลาทองมากเลย แล้วก็อันนี้นะครับ สีขาวกับ อ่ะ เหมือนกันปะเหมือนกันนี่ อันนี้เหมือนกันนะครับ สองแผงนี้จะเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นแผง A1 นะครับ กับ A2 นั่นเอง ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูคู่มือกัน แล้วมาลองนับว่ามีกี่แผ่นเนาะ ผมขอเอากล่องหลบนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เกะกะ ฟ้า art อันนี้จะเป็น art เต็มตัว แต่ว่าเป็น art เดียวกับหน้ากล่อง หน้ากล่องมันจะประมาณนี้เนาะ จะครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นยันเท้าเลยนะครับ คือผมชอบดาบเขามากดูดิ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่าดาบชื่ออะไร <laughs> แผงนะครับนี่ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 แผงนะครับ แล้วก็สติกเกอร์1แล้วก็เป็นพวกอันเนี้ยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย <laughs> สติกเกอร์เหมือนกันอีก3แผง นะครับผม ถ้าเกิดใครได้มาแล้วก็อย่าลืมเช็คงานแผงนะครับผมว่าครบหรือเปล่านะ ก่อนจะแกะออกจากถุงนะครับ เพราะถ้าแกะออกจากถุงแล้วเนี่ย เราจะไปเคลมกับร้านไม่ได้แล้วนะ อย่าลืมเช็คกันก่อนด้วยนะครับ ด้านหลังก็เป็น นี่ส่วนหัว แค่ส่วนหัวก็ลึบลับแล้วนะ ดูดีอะเท่อะคืออยากให้ทำ แมกนาการูรูมอนจริงๆ จะได้มายืนข้างๆกัน นี่นะครับ วิธีการประกอบเนาะ ดูจากการประกอบแล้วเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรเลย เพราะว่า ค่อนข้างจะละเอียดนะครับผม นี่ เนี่ยดูตรงอาวุธดิ ผมว่านี่แค่อาวุธนี่ก็ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ จริงๆนะ แล้วก็อันนี้ เป็นเล่มนะครับผมไม่ได้เป็นแผ่นพับนะ เป็นเล่มมาเลยดีเลยทีเดียวเชียวนะครับผม มีคู่มือประมาณกี่หน้าเนี่ย นี่ 11 หน้านะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปประกอบเจ้าตัว Kaisergreymon ให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อนะครับ ว่าจุดขยับเขารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ความรู้สึกของผม นะครับผมรอสักครู่
A few moments later.
และนี่คือ Kaisergreymon งาน Figure-Rise Standard Amplify ประกอบดิบนะครับ ไม่ได้มีตัดเส้นไม่ได้มีลงสีใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ดูดีมากดูดีแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่แล้วของเขานะที่เป็นลาย digimon เหมือนกันก็คือตัว Paradamon ใช่ไหม ตัวนั้นผมว่าก็ดูดีแล้วนะ ดูดีมากแล้ว แต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ย ผมที่เป็นแฟน Digimon Frontier อยู่แล้วเนี่ยแทบกรี๊ดอะ คือดูดีจริงๆหมุนให้ดูรอบๆก่อน หมุนแบบ <laughs> อัตโนมือก่อนเนาะ ดูดีเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับ ไม่มี part ใดเหลือเลยนะ คือ สามารถรวมเข้าไปในตัวมันได้หมดเลยนะครับ นี่ตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมสีขาวๆจริงๆก็คือไม่ควรใส่เข้าไปแหละ แต่ผมแปะเข้าไป <laughs> ก็คือมันจะเป็นจุดเชื่อมต่อกับตัวฐานตั้งนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ฐานตั้งมานะ ต้องไปหาซื้อฐานตั้งแยกเองนะครับผม แต่ก็มีบางจุดที่ขัดใจอยู่ อย่างเช่นไอ้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงเป้าเนี่ย มันเป็นบอลข้างในทุกคน มันก็จะแบบโยกซ้ายโยกขวาได้ นะครับ มันรู้สึกว่าพอบางทีเราไปโดนนิดนึงมันก็ไม่ตรงแล้วอะไรเงี้ย ก็รู้สึกขัดใจนิดนึงแต่ โดยรวมแล้วก็ดูดีนะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกว่าไม่มี part เสริมใดๆเหลือนะครับ เพราะทุกอย่างรวมเข้าไปที่ตัวเขาแล้วนะ ก็จะมีดาบนะครับ เดี๋ยวแกะดาบให้ดู ดาบนี่เป็น item ที่ โอ้ย ออกไม่ออกแป๊บนึง ที่ผมชอบแล้วก็รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยนะครับ มีลูกเล่นซ่อนอยู่นะครับ ก็คือตรงดาบเนี่ย ตรงสันดาบเขาเรียกสันดาบปะเรียกใบดาบตรงเนี้ยเนี่ย ใบดาบเนี่ยก็สามารถแยกออกมาได้แบบนี้ ฟ้าออกมา นี่ยืดออกมาได้ ออกมา นี่กางออกมาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรง เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยตรงเนี้ยมันกางออกมาได้อีกนะครับ คือเหมือนดูในแผ่นใบปิดเนี่ย ก็คือเขาเอาไว้จับแบบนี้ใช่ไหมนี่จับแบบนี้เพื่อยิงใช่ไหมล่ะแล้วก็ ไอ้ตรง ที่จับเนี่ย ตรงเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่จับดาบเนาะ ตรงที่เราจับอ่ะ มันก็หุบเก็บเข้าไปได้ด้วยนะครับ คือมีลูกเล่น เป็นได้ทั้งดาบเป็นได้ทั้งปืน ลำแสง สวยดีนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ สีน้ำเงินตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับผม แต่เป็นสติกเกอร์ที่นูนออกมา คือดูดีชอบจริงๆ สติกเกอร์แบบนี้มันทำให้ดูมี detail อะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่ตัวเขาก็มีเหมือนกัน อย่างตรงนี้นะครับ นี่ตรงมือ ตรงมือก็เป็นสติกเกอร์นะเนี่ยแต่ว่าสติกเกอร์เขาก็จะมีลวดลายข้างในด้วย เป็นเหมือนผลึกอำพันอะไรสักอย่างเห็นไหมดูดีอ่ะ นะแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือตรงตานี่ตรงตาเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมเป็นสติกเกอร์แล้วมันเหมือนแปะแล้วมันไม่เต็มอ่ะมันไม่เต็มดวงนะครับมันก็จะเห็นสีเหลืองๆทองๆอยู่นะครับตรงหน้าอกเขามีสัญลักษณ์แห่งไฟด้วยนี่อากุนิมอนแห่งไฟไงแต่อันนี้เป็นร่างสุดยอดของอากุนิมอนนะครับ ด้านหลังตรงนี้ข้างในจะเป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็เอาแผ่นสีฟ้าเนี่ยมาปิดทับอีกทีหนึ่งนะข้างในมันก็จะดูยับๆหน่อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกัน อย่างที่บอกว่าตรงนี้นะครับถอดออกมาได้เป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ ตัว ฐานตั้งนะ ไม่โฟกัสใส่ทิ้งไว้ก็ได้หรือจะถอดก็ได้ผมถอดไปก่อนเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Kaisergreymon นะเดี๋ยวเราไปดูจุดขยับของเขากันดีกว่านะครับว่าจะขยับได้มากน้อยแค่ไหนนะมาดูจุดขยับกันต่อนะครับผมแน่นอนว่าส่วนหัวนะก็ขยับได้อยู่แล้วเนาะบิดซ้ายบิดขวานะครับ จะติดตรงคางนะทุกคนมันก็จะ บิดได้แค่นี้แหละ เงยหน้าได้เท่านี้เนาะก้มหน้าได้ประมาณนี้ ลงมาอีกได้ไหมลงมาได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับผม ต่อมาส่วนแขน ยกขึ้นได้สูงสุดประมาณนี้ นะครับได้แค่นี้เลยทั้งสองข้าง ครับได้แค่นี้นะถ้าจะบิดขึ้นก็ต้องหมุนขึ้นแต่หมุนแล้วจะติดข้างหลังอีกนี่ติดดีไซน์ข้างหลังนะครับบิดไม่ได้ต้องพยายามจัดฟอร์มหน่อยถึงจะบิดได้แบบนี้นะครับ กลับมา แป๊บนึงนะจัดก่อน หัวไหล่กระโดดขึ้นได้นะครับผมทั้งสองข้างทำให้ยกขึ้นมาได้อีกนิดนึง นะ ตรงนี้ ข้อพับแขนพับได้ สุดแล้วเท่านี้นะครับ แล้วก็ สามารถหมุนได้ แบกมาได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนมือบิดได้นะครับเป็นบอลข้างในเนาะถอดออกมาได้เช่นกัน ถอดมือออกมาก่อนนี่นะครับมือก็ อันนี้เป็นมือด้านซ้ายถ้าจะใส่ดาบ ก็ ต้องแกะออกแกะสีทองตรงนี้ออกนะครับ ชืบแบบนี้แล้วก็เอาดาบใส่เข้าไปฟับแบบนี้ ชึบเนาะแบบนี้นะเห็นปะ เดี๋ยว ประกบให้ดู แบบนี้ แต่จริงๆดาบก็คือมันต้องถือด้านขวาใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้สมมุติว่าแกะด้านซ้ายมานะครับ ใส่คืน มาดูส่วนตัวนะครับส่วนตัวเนี่ยจะแบ่งเป็น2ชิ้นนะท่อนบนกับท่อนล่างนะครับ แต่ว่าก็จะลงไปแล้ว ฉะนั้นมันบิดได้ถ้ามันบิดก็จะไปทั้ง2 part เลยนะครับแต่ก็จะก้มได้แบบนี้ นะครับผม เงยไปข้างหลัง ได้ประมาณนี้ ข้างในเป็นบอลเห็นปะเห็นบอลไหม เดือยบอลอยู่ด้านในนะครับผม แล้วก็ หมดแล้วส่วนเอว ตรงนี้ บิดได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นบอลข้างในนะครับผมแต่ก็ระวังหักด้วย นะ ส่วนนี้ขยับขึ้นลงได้นะครับผมนี่จะเก็บแบบนี้ก็ได้จะเปิดขึ้น เลยก็ได้เหมือนกันนี่นะครับ ขยับได้หมด ข้างหลังค่อนข้างฟรีสไตล์แล้วแต่เราจะ จัดฟอร์มมันนะครับ ส่วนขา ดึงลงมาได้แล้วก็เตะขึ้นได้สูงสุดเท่านี้ นะครับทั้งสองข้างทำได้เหมือนกัน ปั๊บนะได้ประมาณนี้นะ เตะมาข้างหน้าล่ะ ชึบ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  เดี๋ยวพยายามข้างหน้านึง ข้างหน้าได้ประมาณนี้ แล้วด้านหลัง ชึบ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 ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันเป็นหมุนได้ มันเป็นบอลข้างในนะครับหมุนได้ มันไม่ได้เป็นบอลเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นเดือยแทงลงไปนะครับแต่ว่าตรงส่วนเนี้ยมันเป็นบอลข้างล่างมันเป็นเดือย นะ พับขาได้เท่านี้นะครับหัวเข่าพับได้เท่านี้จะติดดีไซน์แล้วจะไปต่อไม่ได้นะครับผม แล้วก็ตอนแรกที่ผมเจอปัญหาเลยก็คือตรงนี้นะครับหัวเข่าเนี่ย มันเป็นแบบแปะลงไปนะ เราต้องกดแรงๆให้มันดังกึ๊บด้วยนะครับเพราะไม่งั้นมันหลุดง่ายมาก <laughs> ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันแปะไว้เฉยๆหรอแต่ว่าพอกดแรงๆแล้วอุ๊ยอยู่แสดงว่าผมดันไม่สุดเองนะครับผม เท้า กดลงได้นิดนึง กดลงได้ไหมนิดนึงมันจะติดดีไซน์ตรงนี้ครับก็ ตีมันไม่ได้แล้วกันเนาะ ได้แหละนะขยับได้นิดนึงต้องจัดฟอร์มดีๆหน่อยนะครับ หมุนไม่ได้นะครับหมุนจะติดดีไซน์นะ ปลายเท้ามีอะไรไหมฝ่าเท้าด้านล่างเป็นลวดลายแบบนี้ นะครับ โอเค จุดขยับมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมไป จัดท่าเท่ๆโพสให้ดูนะครับผม จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Figure-Rise Standard Amplified Kaisergreymon นั่นเองนะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆ ผมเห็นถึงการพัฒนาการอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะว่าพัฒนาการของตัว Figure-Rise Standard เนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่รู้สึกถึงความเอาใจใส่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องสีของตัวงานเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยตรงบ้าง หรือแบบตัวโปรโมททำสีมาดูสวยแล้ว พอมางานจริงนี่คือสีแตกต่างนะครับ ถ้าเทียบกับ 2 ตัวก่อนหน้านี้ก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวไพทามอนเนี่ยโอ้มันก็ค่อยดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ใครเป็นแฟน digimon แล้วอยากจะแบบ มีร่างออกมาเก็บเยอะๆเนี่ยก็ค่อยๆเก็บจากลาย Figure-Rise Standard ก็ได้นะครับผมโอเค วันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือดูมาถึงตรงนี้แล้ว ผมรบกวนเลื่อนลงไปกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งทีนะครับ ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อนๆคนได้ดูนะครับ คนที่เขาชอบของเล่นเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ถ้าชื่นชอบของเล่นก็กดติดตามช่อง Thisisatoy เอาไว้นะ จะได้ดูของเล่นกันต่อไปเรื่อยๆแน่ๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ถ้าอยากได้เดี๋ยวผมปักใส่ตะกร้าตรงนี้เอาไว้ให้นะครับ ถ้าซื้อผ่านลิงก์ผมก็จะได้ค่าขนมมาเป็นทุนในการนำช่องนี้ต่อนะอ้อหรือจะซื้อที่ช่อง description ก็ได้นะครับผม วันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ